หมายเลขเจ็ดกันเลยนะคะโอ้โห หมายเลขเจ็ด คุณคะ อันนี้อีฉันก็ดูตามดวงไปนะคะก็จะยังไงก็ว่ากันไปหมายเลขเจ็ดนะคะคุณจะเป็นคนที่แบกภาระ มีภาระเยอะเหลือเกินนะคะแบกภาระใหญ่โลกส่วนตัวสูงนะคะแล้วก็ เป็นคนตรงไปตรงมา แล้วก็โอ้ยหมายเลขเจ็ดนี่เนาะ คุณจะเป็นคนที่พูดอะไรมานิดนึงก็จะทะเลาะเบาะแหวงอะค่ะพูดกับสามีนิดนึงก็ทะเลาะกันพูดกับลูกนิดนึงลูกก็ประชดประชันพูดกับพ่อแม่ก็ไม่ค่อยถูกกันเป็นคนแบกไปซะทุกอย่างเลยคนหมายเลขเจ็ดจะมีภาระเยอะนะคะคนหมายเลขเจ็ดนี่ก็คือฟังดีๆนะคะ คุณค่อนข้างที่จะมีแบบว่าอะไรก็แบบเหมือนหนี้สินพรุงพรังนิดนึงไปรับภาระหนี้แทนคนนั้นหรือว่าแทนคนนี้อะไรแบบนี้ เอ่อคน คือคนนี้เป็นหนี้แล้วก็ไปค้ำให้เขาอะไรแบบนี้พวกหมายเลขเจ็ดนะคะหมายเลขเจ็ดจะเป็นคนที่ชอบเหลือเกินภาระของคนอื่นนะคะแบกหมดเลยค่ะความทุกข์ของใครกูก็แบกแบกแบกแบบนี้ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นฟังนะคะคนหมายเลขเจ็ดอืม วิธีการแก้ของคนหมายเลขเจ็ดก็คือ การวางค่ะ การวางคืออะไรนะคะฟังนะหมายเลขเจ็ดจริงๆอ่ะบุญเราทำกันอยู่แล้วเนาะแล้วก็ แต่คนหมายเลขเจ็ดภาระจะเยอะนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราไปพูดเรื่องบุญว่าให้เขาโอนเงินไปช่วยพ่อแม่โอนเงินไปคือเขาแบกอยู่แล้วค่ะเขามีอยู่แล้วเขาให้อยู่แล้วเขาต้องดูแลบ้านเขาต้องไปสร้างบ้านให้พ่อแม่เขาต้องเอ่อมีภาระเอ่อผ่อนรถมีภาระกู้เงินมาเลี้ยงลูกมีภาระจะต้องปลดหนี้ให้พ่อแม่ปลดหนี้ให้พี่น้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือหมายเลขเจ็ดเนี่ยในดวงอะค่ะมันจะเป็นแบบนั้นอยู่แล้วนะคะแต่ใครไม่เป็นดีใจด้วยนะคะมาถูกทางก็ไปต่อแบบสุดทางเลยแต่ถ้าใครที่เป็นตามดวงที่บอกนี้นะคะวิธีการแก้ง่ายๆค่ะวางค่ะวิธีการวางง่ายๆคือพยายาม มีบทท่องในแต่ละวันนะคะอันนี้วิธีการวางนะคะเพราะจะมาพูดให้คุณทำบุญนะคะคุณคงทำอยู่แล้วแหละเพราะชีวิตมันหนักมันก็ต้องทำบุญเนาะแต่วิธีการสำหรับคนแก้เบอร์เจ็ดอะค่ะ ให้คุณมีคาถาบทหนึ่งสำหรับการท่อง ครูแนะนำคาถาบทเรียกทรัพย์นะคะ ใครที่ อ่ะพี่น้องเราใครมีคาถาบทเรียกทรัพย์นะคะถ่ายรูปแล้วไปลงหน้า Facebook นะคะสำหรับคนเลขเจ็ดจะได้แคปหน้าจอไปเนาะที่นะโมสามจบนะคะแล้วก็สัมปจิตฉามินาสังสิโมพมมาจมหาเทวาสเพยขาปรายันติพมมาจมหาเทวาพิลาภาพวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภพวันตุเมมิเตพาหุหาติพุทธมาอุนะโมพุทธายะวิระทโยวิรโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโยพุทธสามานีมานะพุทธสัสวาโหมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ นะคะ คาถาบทนี้ ท่อง จนกว่าจะท่องได้ ท่องช้าท่องเร็วไม่เป็นไรให้จิตอยู่กับบทท่องเมื่อกี้ครูท่องอ่ะจิตครูอยู่กับบทท่องเลยนะเพราะไม่งั้นนะคะครูก็จะท่องแล้วก็เพี้ยนเพี้ยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะเพราะเวลาทำท่องอะไรอย่างเงี้ยครูจะต้องใช้สติ นะคะเลขเจ็ดต้องท่องคาถาบทนี้คาถาบทนี้เป็นคาถาเรียกเงินเรียกทรัพย์เรียกเงินล้านเรียกเปิดช่องทางของเงินครูท่องทุกวันนะคะ ครูท่องคาถาบทนี้ทุกวันแล้วคาถาหลายคาถาค่ะครูท่องสามจบเจ็ดจบเก้าจบแบบนี้ด้วยนะคะ แล้วอยู่นั่งดูทีวีอยู่หรือนั่งอยู่เฉยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะครูก็ท่องนะคะท่องคาถาเรียกเงินบ้างท่องคาถาทิฏฐิลาทันทิลามันติลาโลคิลาขาลาลาทุพิลาเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทาใครคิดร้ายขอให้พ่ายแพ้ไปหอกดาบปืนไฟอย่าแผ่วพานเวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์เรืองฤทธิ์กล้าโลคาเบาคายหายผ่านรอดพ้นโลกไร้ในจักรวาลเครื่องพันธนาการหลุดทันทีด้วยอำนาจแห่งสัจจวาจานี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ข้าพเจ้าทุกเมื่อเทิน ท่องแบบนี้ค่ะวันหนึ่งสามครั้งห้าครั้งสิบครั้งร้อยครั้งท่องไปเลยแล้วคนหมายเลขเจ็ดภาระหนี้สินการแบกการถือของคุณหนักๆจะคลายลง นะคะจะคลี่คลายลงนะถ้าใครที่เป็นตรงเหมือนที่ครูดูเลยเป๊ะเลยคุณหาบทท่องที่ครูบอก